สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าบ่าวหอบสินสอดขอเจ้าสาวแสนสวยในวันแต่งงานเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนันทพรปักษากนกที่คาดว่าเพิ่งเป็นเจ้าสาวป้ายแดงโพสต์ข้อความสุดปลื้มหลังจากงานแต่งงานไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนโดยระบุว่า สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บันทึกความทรงจำวันแต่งงานขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งสองคนถ้าหากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะแฮชแท็กน้องอ้อมชอบสินสอดที่เป็นต้นไม้มากที่สุดเจ้าบ่าวในฝันจากการตรวจสอบต้นไม้ด่างที่เจ้าบ่าวนำมาให้เป็นสินสอดนั้นก็คือมอนสเตอร่าด่างมิ้นชื่อเต็มของมอนสเตอร่ามิ้นคือมอนสเตอร่าบอซิเกียนามิ้นเวริเคเทดเป็นมอนสเตอร่าสายพันธุ์เบอร์ซิเกียนาเป็นไม้เลื้อยลักษณะพิเศษของความด่างคือใบจะเป็นสีเขียวมิ้นซึ่งปัจจุบันมีจำนวนน้อยมากหายากและในตลาดนักสะสมระดับโลกมีความต้องการสูงจึงทำให้ราคาของมอนสเตอร่าด่างมิ้นราคาพุ่งสูงขึ้นตั้งแต่ราคาหลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเพราะว่าเจ้าสาวมีความชื่นชอบไม้ด่างเป็นพิเศษและมักจะถ่ายรูปต้นไม้ด่างพันธุ์หายากอยู่เสมอทั้งนี้ภายในงานยังพบว่าบ่าวสาวได้แจกของชำร่วยเป็นต้นไม้ด่างให้กับผู้ที่มาร่วมงานโดยมีเพื่อนเข้ามาร่วมคอมเมนต์อวยพรให้ครองรักกันนานๆและมีความสุขมากๆตลอดไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ